ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งก็มีข่าวของทาง lineman มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับผมนั่นก็คือนะครับโบนัส incentive นะครับในช่วงปีใหม่นะครับอย่างที่หนึ่งบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าย Delivery ค่ายไหนนะครับก็จะอัปเดตโปรปีใหม่มานั่นเองนะครับค่ายแรกที่มาอัปเดตในวันนี้นะครับนั่นก็คือ lineman นั่นเองนะครับอัปเดตก่อนเพื่อนเลยนะครับก็รายละเอียดนะครับในการอัปเดตนะครับประจำปีนี้นะครับของวันที่ 31 ถึงวันที่ 1 มกรานะครับของทาง lineman นั่นเองนะครับเพื่อนๆคือรับโบนัสสูงสุดบวก 30 บาททุกงานนะครับผมเป็นฮีโร่สุดตัว 2 วันคอยเติมให้เหล่านักกินนะครับคืนวันศุกร์ถึงเช้าวันเสาร์นะครับเวลานะครับ 18 ถึง 20.59 นาฬิกานะครับหรือว่าก่อน 3 ทุ่มนะครับของวันที่ 31 นะครับโบนัสนะครับบวก 5 บาททุกงานนะครับผมแล้วก็เวลา 21 ถึงตี 5:59 นาทีนะครับ 31 ถึง 1 มกรานะครับบวก 30 บาททุกงานนั่นเองนะครับผม แล้วก็นะครับโบนัสนะครับ ระหว่างนะครับวันที่ 30 ธันวานะครับถึง 2 มกราคม 2565 นะครับผม incentive นะครับเขาบอกว่าสูงสุดนะครับรายวันนะครับคือ 150 บาทเลยนะครับผมรับทุกวันตลอด 4 วันที่ขับมานะครับตั้งแต่วันพฤหัสนะครับถึงวันอาทิตย์นะครับก็ 30 31 12 นะครับผมจำนวนออเดอร์สำหรับ Incentive นะครับ4วันนี้นะครับก็คือเพื่อนๆรับงานภายใน 4 วันนี้นะครับจำนวนออเดอร์นะครับอันนี้เขาเขียนว่าเป็นรายวันนะครับเป็นรายวันนะครับต่อวันนะครับผมไม่ใช่ 4 วันรวมกันนั่นเองนะครับต่อวันนะครับเพื่อนๆจะได้ค่า Incentive นะครับ40 บาทนะครับ20 ออเดอร์นะครับเพื่อนๆจะได้ค่า Incentive นะครับ70 บาทนะครับ25 ออเดอร์นะครับเพื่อนๆจะได้รับ Incentive นะครับ100 บาทนะครับแล้วก็30 ออเดอร์นะครับต่อวันนะครับจะได้ 150 บาทนะครับขับยังไงให้ได้30 ตัวต่อวันนะครับ incentive อันเนี้ยรู้สึกว่ามีมาเหมือนแบบ เฮ้ยคุณต้องขับ24 ชั่วโมงอ่ะ24 ชั่วโมงชั่วโมงละ2ตัวอาจถึงจะได้นะไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนเลยนะครับอันนี้แบบ8 ชั่วโมงยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ12 ชั่วโมงเลยนะครับ30 ตัวในปัจจุบันนี้ถือว่ายากมากนะครับยกเว้นคนที่ใช้โปรแกรมโกงต่างๆนะครับอันนี้อาจจะได้นะครับคือเนี่ย30 ตัวได้150 บาทนะครับต่อ1วันกำลังคิดอยู่หนึ่งกำลังคิดอยู่ว่าสมมุติเราวิ่ง10 ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเราต้องได้3งานนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรุงเทพ และในช่วงวันนั้นก็อาจจะวิ่งง่ายก็ได้นะครับอาจจะได้นะ30 ตัวต่อวันนะอันนี้ incentive ที่เขาเขียนมานะครับ30 ถึงวันที่ 2 มกราคมนะครับแล้วก็ incentive นะครับเสิร์ฟสุขนะครับช่วงเทศกาลนะครับสูงสุด 1,200 บาทนะครับเก็บสะสมรวม 4 วันอันนี้ก็คือตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับคือ incentive เมื่อกี้เป็นแบบรายวันอันนี้เป็น incentive แบบสะสมนะครับจำนวนออเดอร์นะครับรวม 4 วันนะครับต้องได้ 80 ออเดอร์นะครับได้ 500 บาทนะครับค่า incentive นะครับก็เฉลี่ยว่า 80 ออเดอร์วันละ 20 ตัว 4 วันน่ะวันละ 20 ตัว แล้วก็ 100 ออเดอร์ได้ 700 บาท 120 ออเดอร์ได้ 900 บาท 150 ออเดอร์ 1,200 บาทนะครับ 150 ออเดอร์หาร 4 วัน 150 ออเดอร์ 75 โอ้โห วันละ 30 กว่าตัวเลยนะครับ เฮ้ย ประมาณวันละ 38 ตัว 4 วัน ต้องวิ่งยังไงอ่ะ วิ่งให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ ใครที่วิ่งได้แบบ 1,200 บาทอะไรตอนนี้นะครับณเวลาปัจจุบันนี้นะ incentive เป็น incentive ที่โอ้โหตั้งมานะครับ แต่ว่าใครจะได้อะไม่สมเหตุสมผลนะ อันนี้หนึ่งขอพูดนะหนึ่งว่ามันไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะ คุณอยากแจกอ่ะคุณตั้งมาเลย200 ออเดอร์เนี่ย4วัน ผมให้ 5,000 คุณได้ปะไม่ได้อยู่ดีนะครับฮะ200 ออเดอร์4วันนะครับเท่ากับคุณต้องวิ่งวันละ50 ออเดอร์นะครับ และในปัจจุบันอย่างที่หนึ่งบอกการแข่งขันสูงทุกๆอย่าง จะวิ่งยังไงอ่ะ อันเนี้ยงงมากเลยอ่ะ แล้วก็นะครับ LINE MAN Mart นะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 24 นะครับ ถึงวันที่ 26 วันที่ 24 วันนี้ก็มีโปรแล้วนะครับสำหรับงานมาร์ทนั่นเองนะครับ ผมก็ศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ 24 ถึง 26 เฉพาะ LINE MAN Mart นะครับผมอันนี้โบนัสเริ่มมีแล้วนะครับ บวก 5 บาททุกงานนะครับ ตั้งแต่วันที่บวก 5 บาททุกงานนะครับ ก็คือเวลา 11 ถึง 15.59 นะครับ บวก 5 บาททุกงาน 17 ถึง 18.59 นาทีนะครับ ถึงบวก 5 บาททุกงานนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ 5 โมงช่วงเย็นนะครับ แล้วก็โบนัสเสิร์ฟสุขชุดยิ่งใหญ่จัดเต็มนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโบนัสบวก 25 บาททุกงานนะครับ ชุดใหญ่ก็ไม่หวั่นประเดิมก่อนเทศกาลยาว 3 วัน อันนี้เป็นโบนัสน่าจะก่อนเทศกาลนะครับ ศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนวันที่นะ ศุกร์ถึงวันอาทิตย์ อันนี้น่าจะเป็นโบนัส แต่เขาไม่ได้เขียนวันที่บอกนะครับ ทุกคนคือ 500 ถึง 500 599 บวก 5 บาททุกงานนะครับ ราคายอดของออเดอร์นะครับ 600 ถึง 799 นะครับ บวก 14 บาททุกงาน 800 ถึง 999 บวก 18 บาททุกงาน แล้วก็มากกว่า 1,000 บาท บวก 25 บาททุกงาน อันนี้จะเป็นออเดอร์ที่สมมุติว่าออเดอร์อันนั้นอ่ะคำสั่งซื้อเยอะนะครับ เราจะได้บวกค่ารอบในแต่ละรอบนั้นไปนะครับผม แล้วก็มีอีกโบนัสหนึ่งนะครับ โบนัสเสิร์ฟสุขปาร์ตี้จัดหนักรับโบนัสสูงสุด 5 บาททุกงานนะครับผม เติมเต็มข้ามคืนให้กับสายปาร์ตี้นักช็อปเขาเขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับ ศุกร์ถึงเสาร์นะครับ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึง 20:59 นะครับผมก็ 31 ในวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ 2564 บวก 5 บาททุกงานนะครับ แล้วก็ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม 59 นะครับ บวก 30 บาททุกงานนะครับผม แล้วก็เที่ยงคืนนะครับ ถึงตี 5:59 ของอีกวันหนึ่งนะครับ บวก 30 บาททุกงานเหมือนกัน แล้วก็ 6 โมงถึง 5 ทุ่ม 59 นะครับ ของวันที่ 1 มกรานะครับ บวก 5 บาททุกงานนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นโปรของทาง LINE MAN นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายโบนัสเสิร์ฟสุขชุดใหญ่จัดเต็มรับโบนัสสูงสุดบวก 25 บาททุกงานนะครับ ชุดใหญ่ก็ไม่หวั่นสั่งยาวๆช่วงเทศกาล 2 วันนะครับศุกร์เสาร์เขาไม่เขียนวันที่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับงานมาดนะครับ ก็คือ 599 500ถึง559บวก5บาท600ถึง799บวก14บาททุกงาน800ถึง999บวก18บาทแล้วก็มากกว่า 1,000 บาทบวก25 บาททุกงานหมายเหตุนะครับ Incentive นี้จำกัดเพียงเฉพาะผู้ได้รับข้อความจากบริษัทเท่านั้นก็คืออย่างหนึ่งถึงจะแจ้งเตือนเนี่ยก็จะได้ Incentive ถ้าเราออกไปวิ่งนะครับแล้วก็ Incentive เสิร์ฟสุขรายวันจะถูกโอนเข้า Wallet ภายใน 2 ทุ่มของวันถัดไป Incentive เสิร์ฟสุขในช่วงเทศกาลจะถูกโอนเงินเข้า Wallet ในช่วง 2 ทุ่มของวันที่ 5 มกราคมบริษัทมีหน่วยงานตรวจสอบพฤติกรรมทุจริตหากพบพฤติกรรมที่เข้าข่ายขอสงวนลิขสิทธิ์และลงโทษตามบทบาทอันนี้สำหรับคนที่ใช้โปรแกรมโกนะครับก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับหมายเหตุนะครับก็มีประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้ยากนะต้องบอกว่ายังไว้ก่อนนะครับ30ออเดอร์ต่อวันเนี่ยทุกวันนี้หนึ่งเห็นคนที่โชว์ยอดเนี่ยโอ้โห30ออเดอร์เนี่ยน้อยมากแล้วนะครับผมที่จะได้อันนี้ไปเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับอันนี้โบนัสแล้วก็อีกอันนึงคือวิ่ง4วัน150ออเดอร์คุณได้ 1,200 บาทเฉลี่ยคุณต้องวิ่งกี่วันเนี่ยคุณต้องวิ่ง20ชั่วโมงต่อ1วันถ้าสมมุติ20ชั่วโมง1ให้ตี20ชั่วโมงได้ชั่วโมงละ3งานอันนี้แบบสุดๆแล้วชั่วโมงละ3งานไม่ได้เจองานหยาบไม่ได้เจองานยากอะไรอย่างเงี้ย20ชั่วโมงอาจจะอันนี้เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพนะครับก็ถึงจะมีโอกาสได้ incentive ไอ้150ออเดอร์ในรวม4วันเนี่ย 1,200 บาทนะครับคือให้ incentive มาเนี่ยแต่โอกาสเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับแบบนี้มันยากจริงอ่ะใครไปวิ่งแล้วนะครับหรือว่าใครเคยตอนนี้ใครสูงสุดเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาบอกหนึ่งแล้วกันนะครับในการวิ่ง LINE MAN นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยวิ่งออเดอร์ได้แบบสูงสุดกี่ออเดอร์ต่อ1วันนะครับจะได้มาคำนวณให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าไอ้ค่า incentive แบบที่เขากำหนดมาให้แบบนี้นะครับอยากให้คนออกค่า incentive อันเนี้ยมาลองวิ่งจริงๆนะครับว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับโอ้โห คุณตั้งมาแบบนี้สมมุติหนึ่งตั้งก็ได้นะครับว่าสมมุติว่าถ้าเกิด LINE MAN คุณวิ่งให้ได้อย่างที่หนึ่งบอกไปคุณวิ่งให้ได้300ออเดอร์ภายใน4วันเราให้ไปเลย 10,000 บาท ต้องทำยังไงอ่ะวิ่งให้ได้300ออเดอร์นะครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับ LINE MAN นะครับ incentive นี้หนึ่งรู้สึกว่าให้มาก็ดีแต่ความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำไปนิดนึงนะครับจากค่าเฉลี่ยที่คนวิ่งในปัจจุบันนี้นะครับก็วันนี้หนึ่งมีข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวก็น่าจะมีของค่ายอื่นมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เป็น LINE MAN มาก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะมี Shopee Food Robinhood อะไรต่างๆนานานะครับช่วงปีใหม่นะครับก็มีเท่านี้นะครับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน